สวัสดีครับวันนี้เป็นวัน วาเลนไทน์นะครับ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมบรรยากาศของ การจัดงานวันวาเลนไทน์ที่ยูดีทาวน์อุดรธานีนะครับ เดี๋ยว เห็นภาพด้านหลังที่สวยงามเลยนะครับ เป็นรูปหัวใจสีแดง เดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศด้านในตามผมไปชมเลยนะครับ
ครับบรรยากาศที่เขาทำเป็นซุ้มทางเดินนะครับ อยู่ที่หน้าเทสโก้โลตัสนะครับ เป็น รูปหัวใจ ไม่ว่าจะเป็นสีแดงนะครับมาสีม่วง มีทั้งรูปหัวใจที่เป็น นี่ครับ Happy Valentine สองศูนย์สองหนึ่งนะครับ อย่างเขาทำไว้อย่างสวยงามเลยนะครับ แล้วก็มีกระจกสามารถที่จะมาถ่ายรูป คู่กันนะครับ You and me ว่างั้นนะครับ สามารถที่จะถ่ายเก็บ ความสวยงามของ รูปหัวใจสีแดงไว้นะครับ ตรงบริเวณซุ้ม ตรงทางที่จะเข้า เทสโก้โลตัสของยูดีทาวน์อุดรธานีนะครับ ครับอยู่ด้านหน้าของยูดีทาวน์นะครับ อยู่ติดกับถนน นิตโยเลยนะครับ เขาก็จะมี รูปของหัวใจนะครับนี่ครับ เป็นวงของหัวใจ มีทั้งหมดอยู่ หกวงเลยนะครับ ที่มีทั้งสีแดง สีม่วง สีเหลือง สีเขียว สีฟ้านะครับ ครับเทศกาลแห่งความรักนะครับ วันวาเลนไทน์ ก็ขอให้ทุกคนมีความรักต่อกันไปตลอดครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ